สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบหก นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็โชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่เหรียญไพ่อัศวินถือไม้ ไพ่ราชินีถือไม้ แล้วก็เป็นไพ่สิบถ้วย ไพ่สองถ้วยนะครับ The Empress ไพ่ Death ไพ่ The Hangman ไพ่เด็กถือไม้ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ได้ The World อิทธิพลใต้สำรับได้สิบเหรียญเลยนะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ราชาถือไม้ ราชาถือไม้เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลย เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพตัวตนความสำเร็จสิ่งต่างๆ มักจะโฟกัสในเรื่องของอนาคต แล้วก็การวางแผนการวางกลยุทธ์สิ่งต่างๆ มักจะมีความสำเร็จได้ด้วยดี ชาวธนูลัคนาธนูนะครับ คือหลายๆคนเนี่ยสัญลักษณ์ของชาวธนูคือเป็นรูปคนครึ่งม้าในการยิงธนูถูกไหมครับนั่นแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยชาวธนูมักจะมีเป้าหมายมีความสำเร็จอยู่แล้ว ถ้าคุณเล็งเป้าไปให้ถูกจุดแล้วเข้าเป้าพอดีปุ๊บเนี่ยนี่คือความสำเร็จ มันก็เหมือนกับคิงถือไม้อะคิงถือไม้หมายถึงการบริหารการจัดการในเรื่องของการงาน การคิดการตัดสินใจ การต่อยอดการพัฒนา มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆกับในเรื่องของการเป็นตัวตนความสำเร็จของคุณได้ อิทธิพลของราชาถือไม้เนี่ยไม่ได้เป็นไม่ได้มาแค่หนึ่งนะครับ มีราชินีถือไม้มาด้วย ราชินีถือไม้เป็นผู้ที่มีไหวพริบปฏิภาณกับในเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์กับในเรื่องของการบริหารการจัดการช่วยเหลือ backup support ได้ดีขึ้น นั่นแปลว่าถ้าคุณเป็นราชาถือไม้คุณจะมีผู้ช่วย คุณจะมีกัลยาณมิตร มีคนคอยสนับสนุน คนคอยส่งเสริมเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นมือขวานะครับให้กับตัวคุณในการที่จะช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกับตัวคุณเองได้เห็นไหมครับมันแปลว่าเราจะมีคนเก่งเข้ามาอยู่ใกล้ตัวเรามีคนมาคอยช่วยเหลือมาคอยสนับสนุนมาคอยผลักดันให้กับตัวเราประสบความสำเร็จที่ดีได้เพราะราชินีถือไม้เนี่ยเป็นผู้ที่มีความโดดเด่นแล้วก็บริหารจัดการเป็นอะไรที่คิดแล้วก็ตัดสินใจเข้าขากับ ราชาได้ดีเพราะราชากับราชินีคือผู้ที่เข้าขากันอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วมาสนับสนุนใน เขาเรียกว่าสำรับเดียวกันยิ่งทำให้มีการแบบเจริญเติบโตการพัฒนาไปอย่างดีมากขึ้นเพราะว่าเหมือนกับเสือติดปีกอะนะครับมันเหมือนกับมีอะไรที่มาเติมเต็มกันและกันแล้วพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแบบนี้เป็นต้นเพราะราชินีถือไม้คือการบริหารการจัดการที่เหมือนกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยกับช่วยแล้วก็ สนับสนุนได้ดีมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับ และยังมีไพ่เด็กถือไม้มาด้วยเด็กถือไม้ก็คือบริวารบริวารก็คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนถึงแม้จะเป็นงานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบริวารมักจะประสบความสำเร็จและทำให้ได้รับผลสิ่งต่างๆที่ดีด้วยเช่นกันนะครับเป็นอะไรที่สามารถต่อยอดและพัฒนาได้ในทุกๆองค์กรนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างการงานยังถือว่าเจริญเติบโตพัฒนาไปได้ด้วยดีส่วนใครที่ทำงานอะไรที่มันเป็นความที่แบบอาจจะดูไม่ค่อยถนัดหรืออาจจะแบบอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานก็มีโอกาสนะครับที่คุณจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานได้หรือถ้าคุณอยากจะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งก็สามารถปรับตำแหน่งได้เอาเป็นการปรับตำแหน่งก่อนเนาะการปรับตำแหน่งของคุณสามารถขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงกว่าใครที่อยู่รองหัวหน้าก็จะเป็นหัวหน้าได้แบบนี้เป็นต้นนะครับแปลว่าคุณสามารถที่จะยิ่งใหญ่ได้ทุกองค์กรเลยแปลว่าเราสามารถจะต่อยอดพัฒนาตัวเราเองได้ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงที่สุดได้บริหารจัดการได้นะครับควบคุมสิ่งต่างๆได้ดีมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นแต่อาจจะต้องแบกรับภาระความกดดันบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะมันมีไพ่ The Hangman เกิดขึ้นด้วย The Hangman เกิดขึ้นเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกกดดันบ้างรู้สึกเหนื่อยบ้างกับในเรื่องของสถานการณ์แบบนี้นะครับแต่เราอยู่บนที่สูงเราก็ต้องแบบมีความกดดันมากกว่าคนอื่นเราต้องบริหารได้เราต้องจัดการได้นะครับการจะเป็นผู้นำหรือการที่จะเป็นผู้บริหารได้บางคนชาวธนูมักจะไม่อยากเป็นผู้นำแต่อยากเป็นผู้บริหารเป็นผู้ support มากกว่าเพราะในตามดวงชะตาชาวราศีธนูเนี่ยมักจะเป็นผู้บริหารจัดการที่เด่นที่สุดเลยนะครับแล้วขึ้นคิงถือไม้แปลว่า เด่นกว่าเด่นกว่าเจ้าของบริษัทอีกเพราะคุณเก่งมีความสามารถมากกว่าด้วยแบบนี้เป็นต้นนะครับสามารถบริหารจัดการเติบโตได้พัฒนาได้ดีมากแต่มักจะอยู่เป็น ผู้ support ไม่อยากจะเป็นผู้นำถ้าเราเป็นราศีสิงห์อันนี้เป็นผู้นำนะครับราศีธนูเนี่ยมักจะไม่ได้เป็นผู้ที่อยู่บนที่สูงที่สุดยกเว้นแต่นะครับคุณจะเป็นลัคนาธนูแล้วมีดาวอาทิตย์เป็นอุดหรือเป็นเกษตรอะไรแบบนี้ครับยังมีโอกาสที่จะเป็นผู้นำได้แต่ถ้าเกิดคุณเป็นแค่ราศีธนูที่ไม่ใช่ลัคนาเนี่ยอันเนี้ยไม่มีอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เป็นโดดเป็นเด่นที่สุดอาจจะไม่ได้ออกหน้าเป็นผู้ตามแล้วก็พอสนับสนุนส่งเสริมมากกว่าก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้มันแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับมันเป็นแค่ ดวงชะตาวาสนาแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะเจอปัญหาที่ติดติดขัดขัดได้บางครั้งนะครับบางทีมันอาจจะมีการติดบ้างสะดุดบ้างขัดบ้างหรือบางคนอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานก็ได้เช่นกันมีไพ่เดทเพราะตัวคุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกเหนื่อยรู้สึกหนักกับการแบกภาระรู้สึกอิ่มตัวรู้สึกหมดไฟรู้สึกเหมือนกับ เบิร์นเอาท์ ในสำหรับบางคนนะครับหรือมีความเบื่อหน่ายในการทำงานประจำหรืองานองค์กรต่างๆอาจจะไม่ค่อยถูกกับคนอื่นอะไรแบบนี้เลยรู้สึกว่าอึดอัดใจเหลือเกินนะครับมีปัญหาเหลือเกินอยากจะจบปัญหาตรงนี้ลงไปเหลือเกินจากไพ่เดทเพราะว่าอยากจะสิ้นสุดนะครับแล้วก็มีไพ่ The World The World หมายถึงการสิ้นสุดและการเริ่มต้นด้วยนั่นแปลว่ามีโอกาสสูงที่ชาวราศีธนูลัคนาธนูอยากจะเป็นอิสระกับการที่อยากจะย้ายอยากจะปรับเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะหางานใหม่ก็มีโอกาสแหละเพราะมีหนึ่งไม้เกิดขึ้น The World กับหนึ่งไม้เออเด็กถือไม้นะนะครับแปลว่ามีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแต่เราอาจจะมีการเริ่มต้นที่แบบไม่ถนัดต้องค่อยๆเติบโตค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้สามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้สามารถที่จะยุตินะครับการงานและเริ่มต้นในสิ่งใหม่ที่ดีกว่าก็อาจจะเป็นไปได้เพราะ The World แปลว่าการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่เช่นกันนะครับ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนงานก็สามารถเปลี่ยนงานได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่ายังอดทนได้ยังรอคอยได้ยังแบกรับความกดดันได้บ้างนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะกำลังใกล้จะขึ้นเป็นตำแหน่งที่สูงแล้วแปลว่ามีโอกาสที่คุณจะขึ้นตำแหน่งที่สูงหรือการโปรโมทการได้ในเรื่องของการเติบโตในสายงานหรือว่ามีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้นะครับแบบนี้เป็นต้นหรือบางคนอาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลนะครับอาจจะมีการปรับมีการโยกย้ายตำแหน่งไปอยู่ในถิ่นแดนไกลเพราะว่าอาจจะมีไพ่ The World มากับไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ คิงถือไม้เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ไปเติบโตไปพัฒนาใน ต่างบางคนอาจจะได้ย้ายไปทำงานต่างประเทศเลยนะครับหรือบางคนอาจจะได้เติบโตได้ย้ายไปทำงานในต่างจังหวัดแบบนี้ก็ได้นะครับที่ไกลๆนิดนึงอ่ะเพราะว่าเราอาจจะมีการเติบโตการพัฒนาในหน้าที่การงานต่างๆแล้วเราต้องไปอยู่ในถิ่นอื่นที่เราอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยคุ้นชินต้องมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงเพราะเด็กถือไม้เนี่ยมันแปลว่าการทำสิ่งใหม่ๆนะครับที่อาจจะยังไม่คุ้นชินมากเท่าไหร่แต่ก็ต้องใช้ทักษะในเรื่องของการเพิ่ม ศักยภาพและ skill ต่างๆได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือมีการเดินทางไกลไปต่างประเทศไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ในช่วงของเดือนนี้นะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้คนช่วยเหลือสนับสนุนเป็นเพศหญิงนะครับ ก็คือไพ่ The Empress The Empress เนี่ยแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีเสน่ห์เมตตา มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุน คนคอยผลักดันนะครับ ให้กับตัวเราประสบความสำเร็จดี และมีโอกาสจะมีกัลยาณมิตรที่ดี บางคนอาจจะมีหุ้นส่วนนะครับ ที่มาคอยสนับสนุนคอยส่งเสริม หรือบางคนอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ที่คอยสนับสนุนส่งเสริมที่ดี หรือมีกัลยาณมิตรมีเพื่อนคอยช่วยเหลือที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าไพ่ Two of Cups เนี่ยแปลว่าเราจะมีบัดดี้ มีคู่ขาที่คอยสนับสนุนเหมือนผู้ชายที่เทน้ำนะครับให้กับผู้หญิง มันแปลว่าการเสียสละการเติมเต็มการช่วยเหลือแบบเนี้ยเกื้อกูลกันแบบเนี้ยครับ ให้กำลังใจต่อกันและกันการพัฒนาสิ่งต่างๆร่วมกันดีมากขึ้นนะครับ มันก็เป็นเสน่ห์เมตตาที่ทำให้เรามีในเรื่องของคนช่วยเหลือคนคอยสนับสนุน แล้วก็มีคนคอยแบบ ช่วยเหลือเราแหละประมาณเนี้ยนะครับที่ดีแบบนี้เป็นต้น และอาจจะมีข่าวดีนะครับสิบถ้วยสิบถ้วยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีข่าวดีตรงที่ว่าเราอาจจะมีการพัฒนาในเรื่องของการงานนะครับ ที่เราอาจจะไปได้ดีในต่างถิ่นแดนไกล หรือได้รับเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือย้ายงานได้ออกจากบางสิ่งบางอย่างที่มีความจองจำที่มีความรู้สึกอึดอัดใจ เราอาจจะมีข่าวดีตรงที่ว่าเราอาจจะได้งานใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ เพราะบางคนอาจจะแบบอยากจะออกงานไง แล้วก็อยากจะทำงานใหม่ๆที่ดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างรู้สึกอึดอัดกับงานที่ทำอยู่ประจำอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเอ่อการเงินกันบ้าง การเงินเนี่ยขึ้นไพ่ใบนี้นะครับ คือ Four of Pentacles และ Ten of Pentacles Four of Pentacles ก่อนแปลว่าบางทีการเงินของคุณอาจจะดูเหมือนกับเขาเรียกว่า หมุนโอเคได้นะครับ แต่ว่าไพ่นี้คือไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญเนี่ยไม่ได้เป็นไพ่เสียเนาะ มันเป็นไพ่กลางๆ มันแปลว่าเราอาจจะแบบเหมือนคิดหรือทำอะไรเนี่ยมักจะเก็บเงิน มักจะเหมือนกับไม่ค่อยอยากใช้เงินนะในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีสิบเหรียญสิบเหรียญแปลว่าคุณอาจจะมีโอกาสการลงทุนหรือการค้าขายการทำธุรกิจการทำอะไรแล้วเติบโตพัฒนาดีเยี่ยมถึงสิบเหรียญเลยทีเดียว แปลว่าการเงินเด่นมากปังมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำโชคลาภในคลิปตรงนี้นะครับ คือสิบเหรียญเนี่ยการลงทุนการค้าขายต่างๆประสบความสำเร็จดีมากๆเลย บางคนอาจจะได้ที่ดินอสังหาต่างๆ เป็นนายหน้าก็ได้เงินนายหน้านะครับ การลงทุนประสบความสำเร็จดีเยี่ยม การลงทุนค่อนข้างประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับสิบเหรียญมันแปลว่าถ้าเรากล้าที่จะลงทุนมันก็มีโอกาสสำเร็จได้ดีนะครับ แต่เราต้องลงทุนในความรู้ที่ดี ต้องมีการต่อยอดการพัฒนาหนึ่งไม้หนึ่ง เอ่อ เด็กถือไม้เนี่ยแปลว่าการต่อยอดการพัฒนา ถ้าเราเรียนรู้เราศึกษาเราจะเข้าใจ และเราจะสามารถทำผลตอบแทนได้ดีถึงสิบเหรียญเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอะไรที่เป็นสี่เหรียญเนี่ยที่แบบว่าเงินก็ดีอยู่แต่บางทีอาจจะไม่กล้าคิดไม่กล้าทำไม่กล้าลงทุนก็ได้ในสำหรับบางคนก็ไม่เป็นไรครับแล้วแต่สไตล์ของตัวคุณเองไม่บังคับนะทีนี้เรามาดูกันต่อว่าโชคลาภของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกคือเป็นไพ่คิงถือเหรียญ เด็กถือถ้วยมีโอกาสถูกลาภลอยนะเนี่ยสิบถ้วยมาอีกหนึ่ง สิบถ้วยมีมาสองใบเลยเห็นไหมครับสิบถ้วยสิบถ้วยสองใบนี้แปลว่าเรามีโอกาสจะมีความแฮปปี้นะแล้วไพ่โชคลาภดีทุกใบเลยมีโอกาสจะได้โชคดีจากเด็กนะครับเด็กถือถ้วยเนาะเด็กถือถ้วยก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นลงทุนน้อยแต่ได้รับผลตอบแทนที่เยอะขึ้นหน่อยอะไรประมาณนี้ครับสิบถ้วยมันแปลว่าสิ่งที่ดีต่อใจอ่ะอืมนะครับใครลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆใครลงทุนในทองคำก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะครับแล้วก็ใครที่ลงทุนในคริปโตก็เริ่มมีเอ่อเขาเรียกว่ามีการพุ่งขึ้นมาในวันที่อัดคลิปนี้นะครับพุ่งขึ้นมาแบบแรงมากๆเลยนะในคริปโตแต่ว่าก็ต้องพยายามเขาเรียกว่าลดความเสี่ยงโดยการที่เราต้องไม่โฟโม่เกินไปนะครับสำหรับใครลงทุนก็พยายามอย่าโลภจนเกินไปนะเพราะระวังคุณอาจจะผิดด้านแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้เนาะสิบถ้วยมันแปลว่าคุณอาจจะมีสิ่งที่ดีต่อใจเนาะใครที่พอร์ตแดงอาจจะพอร์ตเขียวหรือเริ่มมีกำไรได้นะครับแล้วก็มีคิงถือเหรียญใครที่ลงทุนไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้หลายเด้งเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ลงทุนก็แบบจีนเริ่มเปิดประเทศนะครับนะเศรษฐกิจของอเมริกาก็เริ่มจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับในวันอัดคลิปเนี่ยค่อนข้างดีหลายๆอย่างเหมือนกันอาจจะมีอนาคตที่ดีขึ้นเนาะแต่ถ้ามันติดขัดก็อาจจะติดขัดในช่วงจังหวะเล็กๆเท่านั้นนะครับบางคนเนี่ยอาจจะโฟกัสว่าแบบไม่เห็นดีเลยจริงๆแล้วอะครับมันมีคนทั้งดีและไม่ดีต้องมีฝ่ายเสียแล้วก็มีคนฝ่ายที่ได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียแต่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ได้ก็ได้ดังนั้นเนี่ย ชาวราศีธนูลัคนาธนูไม่ใช่ว่าคุณจะได้ทุกคนเนาะยังไงถ้าเกิดคุณลงทุนก็มีโอกาสจะได้รับผลตอบแทนแต่อาจจะต้องเป็นระยะยาวนิดหนึ่งและก็บริหารความเสี่ยงด้วยนะครับช่องนี้ไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับเพราะเราไปจับมือใครลงทุนไม่ได้หรอกนะแต่แค่มาแนะนำว่ามันมีโอกาสที่จะสำเร็จได้และมีข่าวดีได้มีความแฮปปี้ได้บางคนอาจจะได้กำไรค่อนข้างเยอะเนาะหรือใครซื้อลาภลอยก็มีโอกาสถูกรางวัลแต่ต้องไม่ all in แล้วก็ต้องไม่โฟโมเกินไปนะครับต้องพยายามคิดและตัดสินใจบริหารความเสี่ยงให้ดีด้วยแต่ยังมีโอกาสถูกรางวัลพอสมควรนะครับก็นำไปปรับประยุกต์ใช้และตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีใครเสี่ยงแทนเราได้นะเราต้องรับความเสี่ยงให้ได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ